มาสวยสวยจังเลยคำแพง ค่ะ ไม่ได้เก็บผ้าเนาะ ว่าจะพักแค่คืนเดียวนี่เนาะอยู่ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์จ้าคำแพง ไหน เอาหมุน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 สวย ใครเป็นเจ้าหญิงอ่ะ คำแพงคำแพงเป็นเจ้าหญิงเหรอ ใครชื่อเด็กหญิงพิมพชรเอาหมุนหมุนสวยๆมาช่วยเก่งจังเลยอ่ะคำแพงแกงส้มมาแล้วไปแล้วค่ะ FC สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันไปไสอยู่เนาะ ยังอยู่ที่บางแสนคือเก่าอยู่ เด็กๆยังเล่นบ่สาใจน้ำลงหลายแล้วค่ะ ตอนนี้บ่าย 2แล้วน้ำลงจนเกือบจะ ครึ่งแล้ว เมื่อเช้าตอนเช้าเนาะแม่เพ็ญมาถ่ายคลิป ยังน้ำยังอยู่ขอบ บันไดพู้นเนาะเดี๋ยวนี้ลงมาฮอดพี่ไกลๆนาเดีย อันนี้หลานสาวหลานชายเนาะลูกน้องสาวค่ะ อยู่คลอง8ลำลูกกานะ ส่วนอันนั้นก็คือคำแพงแกงส้มแล้วก็เท้าต้นกล้า คำแพงแกงส้มเท้าต้นกล้านางนุ้งนิ้ง
หัวกับนิ้ง เหลือกับเหลือแต่หัว
เล่นอะไรกันเล่นอย่างสะใจเลยนะพวกเธอนะ ค่ะมื้อนี้เนาะกะ แม่เพ่นได้ลงคลิปแนวทางฮานอยลาวพัฒนาให้กับ FC ทางช่องแล้ว แต่ว่าคลิปนี้แม่เพ่นจะถ่ายไว้เพื่อไปเอาต่อใส่คลิปแนวทางฮานอยของวันที่ 10ให้กับ FC ทางช่องเด้อเนาะเพราะว่าแม่เพ่นอาจจะบ่มีเวลาจังซี่นะมื้อตื่นมามื้อใหม่อาจจะยุ่งๆอย่างอื่นก็เลยจะถ่ายเตรียมไว้เนาะเพื่อเอาแนวทางขึ้นหน้าจอให้กับ FC ทางช่องว่าจะได้ตัวใดแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะเดี๋ยวจะกลับบ้านพุ่นแล้วเนาะกลับบ้านเมื่อใดพุ่นละจังสิ ได้อย่างละเอียดอ่อนให้กับ FC ทางช่องเนาะ ตอนนี้อาจจะบ่ละเอียดเนาะตัวเลขอาจจะบ่ชัดเจนเนาะบางสำนักเพราะว่าเพิ่น เขียนมาเนาะตัวน้อยจังซี่นะ ไปแล้วนาเดีย แม่เบิ่งอยู่นาเดียพุ่นน่ะแม่ยาย ยายเพิ่นก็ตบถาดทราย เล่นทรายคือเด็กน้อยเลยยาย พา เด็กๆไปแล้วพิมพ์ <laughs> จะขึ้นแล้วบ่นาเดีย <laughs> พาเด็กๆกับยายเล่นให้สนุกมีความสุข เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปไหว้พระเนาะวันนี้เล่นเที่ยวที่เล่นน้ำ เอาใจเด็กๆก่อนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใจคนแก่ค่ะ FC แม่เพ่นกา เฮ็ด ที่ดีที่สุดเท่าที่แม่เพ่นจะเฮ็ดได้เนาะเฮ็ดดีกับพ่อกับแม่ทำดีกับลูกกับเต้าไปสิละเฮ็ดดีเท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้ ถ้าอันใดเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ขอโทษเพิ่นไปก็แล้วกันเนาะ ลูกก็ ลูกก็เอาใจบ้างบ่เอาใจบ้าง แม่คือกันเนาะ บางเทื่อเฮาเอาใจก็บ่ถูกใจเพิ่นจั่งซี้นะ ผู้เฒ่าเนาะ ความคิดบ่คือกันกับเด็กน้อยจั่งเนาะ เฮาก็บ่เข้าใจ เพิ่นก็บ่เข้าใจเฮา เฮาก็บ่เข้าใจเพิ่น บางเทื่อก็มีผิดพลาดไปแหน่เนาะ เฮาก็ขออโหสิกรรมจากเพิ่นค่ะ พ่อแม่เนาะ ค่ะ ผู้ใดดูแลพ่อแม่จะรุ่งเรืองเนาะ จะตกทุกข์ก็บ่ทุกข์เนาะ ถึงจะทุกข์ก็ยังมีแนวมาหนุนมายู้ไว้เนาะค่ะ FC แม่เพ็ญเคยเป็นแล้วค่ะ แม่เพ็ญดูแลพ่อแม่ตั้งแต่แม่เพ็ญยังน้อย ป.3 ป.4 เนาะ หาเก็บผักหักหน่อไม้ขาย ซื้อข้าวซื้อน้ำ สู่พ่อสู่แม่กินค่ะ เอา อันนี้บ่แม่นอันหอยหลอดบ่ลูก หอยหลอดบ่ลูก อันนี้นะ หอยหลอดบ่ หอยบ่ลูก มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ฮูหยังนี่ ฮูปู ฮูปลา ฮูปู ฮูปลา อันนี้หอยหลอดบ่นี่ นี่ เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะ บ่ หอยหลอดบ่นี่ มันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันเป็นหลอดอะนนท์ คำแพง สนุกไหม สนุก หวัดดีจ้า FC หน่อย อายะ คำแพง หวัดดีจ้า สนุกไหม สนุกไหม สนุกมากไหม ชอบไหม ชอบ วันหน้าเรียนเก่งๆ นะ แม่จะพามาเที่ยวใหม่นะ โอเค โอ้ บ่มีหมู่เล่นเนาะ แต่อันคันป่าหนูป่าหนูแป้งมา พากันขี่อันบานาน่าโบ๊ทเล่นม่วนเด้ แต่ตอนนี้เด็กน้อยบ่มานำค่ะ ยังบ่ปิดเทอมเนาะช่วงนี้ มีแต่ฝั่งลาวปิดเทอมช่วงนี้ ฝั่งลาวปิดฝั่งไทยเปิดเนาะ จะบ่ตรงกันค่ะ เอา บ่ รออะไร รออะไรคะ เอาวิ่ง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  <laughs> แข็งแรงแฮงค่ะ คำแพง มาเลย มาเล่นน้ำเลย เล่นทรายแล้วก็มาเล่นน้ำล้างตัว จะขึ้นไหมเนี่ย จะออกตอนไหน จะออกตอนไหนคะ ตรงนี้ค่ะ โอ้โห โอ้โห นู่นค่ะ ป๊าดเนาะ อะไร
อยากเล่นบานาน่าโบ๊ทอ่ะ
โอ้ย บ่มีผู้ใดขึ้นนำดอก บ่ขึ้น ป้าก็บ่ขึ้น คำแพงเก่งมาก
ไปตามว่ะ
ฮู้จักเฮ็ดคนเดียวเนาะ เอาอันห่วงยางซุบใส่โตแล้วก็ว่ายน้ำ <laughs> เอ้ย สนุกไหม
ช่วยหน่อย คำแพง ช่วยหน่อยสิ คำแพง ช่วยหน่อยสิ ช่วยหน่อย
ล้างผมแน่กานะ ผมอยู่ทั้งขี้ทรายอยู่ทั้งผมน่ะหลายว่าซั่น
จมหัวแม่
นะ หาดบางแสน ช่วงหน้าฤดูมรสุมน้ำจะขุ่นเนาะ น้ำจะบ่ใสค่ะ ฮึบ ไป <laughs> ฮึบ มาอีกแล้ว อึ๊บ เอ้า มาอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ มาอีกแล้ว โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เออ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเนาะ เอาส่ำนี้เด้อค่ะ FC เดี๋ยวจะไปหาถ่ายบรรยากาศที่อื่นมาฝากตอน FC อีกเนาะค่ะ นั่งกันหัน โอ้ย เบิ่งคำแพงพุ้น เอา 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 เล่นสะใจคักบาดนี้ สะใจคัก นาเดียเล่นคนเดียวเหรอ นาเดียเล่นคนเดียวเหรอ ว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนาเดีย นาเดีย นาเดีย มาถ่ายหน่อย เอามาถ่ายหน่อยนะ ป๊า ตีนเปื่อยเบิดแล้วคำแพงนะ ตีนเปื่อยเบิดแล้วลูก คำแพง เอาบัดนี้ มาถ่ายหน่อยว่าซั่นพุ้นน่ะ
อะไรวะ
คักมักหลาย
เฮ้ย อย่าทำ
เออ นิ้งเฮ็ดให้หน่อย
เอาออก ไม่งั้นผมจะมือออกมานะ
<laughs> นาเดียเฮ็ดไหม เฮ็ดคือเขาบ่ เฮ็ดบ่ นาเดียเฮ็ดคือเขาบ่
ทำไม
เห็นบ่ มันขี้โพพุ้นน่ะ
ทำหรอก
คันแข้วกู คันแข้วเด้สูนี่
อ่ะ ยังล่ะ
ตายละต้นกล้าบาดนี้